สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพ่อแม่ แย่งลูกเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากหลังสาวรายหนึ่งได้เผยคลิปพ่อของลูกนั้นมาแย่งลูกซึ่งจากในคลิปจะเห็นได้ว่าเด็กร้องไห้โยเยไม่หยุดพร้อมกับได้ระบุข้อความว่าทุกอย่างเธอเป็นคนทำมันพังคำว่าครอบครัวไม่มีอีกแล้วฝืนต่อไปไม่ไหวฉันขอถอยออกมาเองขออยู่กับลูกแบบสบายใจมีความสุขเท่านี้จริงๆที่ฉันต้องการท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ